ฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติถ้าฟังแล้วจดจำเอาไม่ปฏิบัติดีว่ารู้จำรู้จักยังไม่รู้แจ้งยังไม่รู้จริงยังไม่ใช่เป็นคมรู้ของตัวเองเป็นเพียงควมรู้ไปจำมาจากคำพูดของคนอื่นนี่ว่าญาณปัญญายังไม่มียาณปัญญายังเกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นการปฏิบัติแบบนี้ถ้าเราไปคุยกัน เราต้องคุยเรื่องธรรมะแบบนี้พูดกันสองคนก็าตามสามคนก็าตามไม่ได้พูดให้ออกนอกตัวเราไปถ้าเราไปพูดออกนอกตัวเราไปเราลืมเลยทันทีเลยเม้เราจะทํามืออยู่ยางี้ก็ตามมันลืมไปนะเดื๋อวมันซักกันออกไปข้างนอกดังนั้นอานจึงพยายามไม่ให้พูดไม่คุยกันมากคือให้ทําอยู่คนเดียวเมื่อทําอยู่คนเดียวมันก็ออกไปข้างนอกน้อย มันก็เข้ามาอยู่ในข้างในคือมารู้สึกตัวมากแต่การกระทําอย่างนี้ก็ไม่ต้องหลับตาอีกะด้วยให้มือตาทำาคนกายไปการมาให้เห็นแล้วก็คนพูดอะไรให้ได้ยินให้ได้ฟังอันนี้เป็นวิธีการง่ายเแี้กว่าแสดงว่ารู้จํามาแล้วก็พิจารณาว่าอย่างนี้อย่างนี้นมันไม่รู้แสดงว่าเราไม่รู้รู้จําวิธีนี้คือพลิกมือขึ้นให้รู้เนี่ข้อมือลงให้รู้พลิกขึ้นให้รู้คว่มลงให้รู้ ยกกึหนวาสิกระสซาให้รู้เอามาที่นี่ก็ให้มันรู้มันหยุดก็ให้มันรู้เคลื่อนขึ้นมาสิให้มันรู้ไม่ใช่รู้มันเคลื่อนเซยๆนะให้มันสัมผัสรู้อย่างนี้ทําอย่างนี้รู้ความรู้อันนั้นเรียกว่ามากขึ้นมากขึ้นว่าสัญญาเนี่ยเนี่ยไม่ใช่จำเนี่ยเนี่ยสัญญามาเกิดขึ้นกับนี้เองสัญญาจะความหมายรู้และจําได้น้นั่งอยู่อย่างนี้แหละคิดแวบขึ้นมาคิดถึงหน้าคนนั้นคิดเห็นหน้าคนนี้ ชอบคนนั้นเกลียดคนนี้อันนั้นะจิตวิญญาณเป็นโลกไม่ใช่โลกอันนี้นะจิตวิญญาณเป็นโลกะนะเราเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้พอเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้เราพลิกมือขึ้นมันเป็นทุกข์ขวบมือลงมันเป็นทุกข์พิกตาเป็นทุกข์เลือดไส้แลือดหัวเป็นทุกข์ improved, หายใจเข้าหายใจออกเป็นทุกข์เราต้องรู้อันนี้ก่อนเพราะอันนี้คนอื่นมองเห็นพลิกมือที่คนเห็นเนี่ยพิกตาที่คนเห็นหายใจเข้าใจออกที่คนเห็น เลือดไสยแหลกหวกคนหเห็นอันนี้เดี่ยวเป็นอย่างหยาบที่สุดส่วนจิตใจมันนึกมันคิดขึ้นมาไม่เห็นเลยคนอื่นก็มองไม่เห็นตัวเองก็ยังไม่รู้อีกด้วยจะรู้ได้ทําไมนี่คืว่ามันรู้เป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้เมื่อรู้ความคิดแล้วบันเนี่ยอ๋อสภาพความคิดก็เป็นทุกขงังอันนี้จางอน,นัตตาเหมือนกันการเคลื่อนไหวนี่ก็เป็นทุกขงังอันนี้จางอน,นัตตาเหมือนกันอดยคนจึงเป็นข้อทุกข์มันทั้งหมดเลยเป็นข้อทุกข์ มันเคลื่อนไหวโดยวิธีใดีวคนรู้ก็ต้องรู้นี่จะไปเรียนทําไมตำหนักตาลาเพราะเราเคลื่อนไหวเราพิจารณาแล้วก็รู้เราหายใจแล้วก็รู้อย่างที่หลวงพ่อยกมือไปคนอื่นรู้ไหมไม่รู้แค่เห็นว่าหลวงพ่อยกมือไปยกมือแต่ความสัมผัสไม่รู้พวกท่านทาอย่างนี้หลวงพ่อก็เห็นแต่รู้แต่หลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อไม่ได้สัมผัสหลวงพ่อจะรู้ทําไมนี่วิญญาณเปว่ารู้สัญญาจึงจําได้เนี่ยมันจะเข้าเรื่องอันนี้นี่เอง ที่หลวงพ่อนํามาเล่าให้ฟังจึงว่าเป็นการศึกษาง่ายๆอึยดใจเดียวเท่านั้นเองอยู่ที่ไหนก็ได้เรื่องนี้ทําการทํางานให้รู้มันคิดแล้วอย่าไปรู้กับคนคิดพอเดี๋ยวมันคิดปุ๊บแล้วมันอยู่กับคนรู้สึกอันนี้แต่ให้มันคิดมันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้กลไกของคนคิดอา้าวสมมุติให้ฟังหลวงพ่อไม่เคยเรียนหนังสือสมมตินักมวยเนี่ยไม่ได้เป็นเซมนเปี้ยนเพราะเรียนมาจากครู เรียนมาจากครูน่นเป็นเสียนเปลี่ยนไม่ได้คนใดเรียนมาจากครูเพียงเล็กเล็กน้อยน้อยขึ้นเวทีบ่อยๆแทสนะนั่นมันเป็นเกมกีฬาซกคนนี้แพ้ไปเราต้องจําไว้โอ้เขาซกที่ตรงนั้นเราเจ็บสู้เขาไม่ได้เอาขึ้นเวทีหน้าบางทีเราชนะก็ได้แต่ชนะก็อย่าเพิ่งดีใจขึ้นเวทีบ่อยๆเนื้อคนนั้นสูงเหนือเราไม่ต้องพูดคนนั้นมีน้ำหนักเหนือเราไม่ต้องพูด คนนั้นเสมอเราไม่ต้องพูดคนนั้นเล็ก,ก่าเราไม่ต้องพูดแต่ว่าขอให้มีคู่ต่อสู้ก็เอาเลยซกเลยอันนี้ก็เหมือนกันแต่ให้มันคิดอย่าไปห้ามมันเรื่องของคิดนี่มันยิ่งคิดเราก็ยิ่งรู้มเหมือนกับน,นักมวยนั่นเองเรายิ่งขึ้นเวทีก็ยิ่งซกสํานานถ้าคู่ต่อสู้มาก็ซกหลุมตาทั้งสองตานี่เลยโอ้เขาตาดิค่ะคู่ต่อสู้จะลม้มลงทันทีเลยถ้าไม่ล้มก็มืดตาแล้วมันไม่เห็นเราแล้ว มันลุกขึ้นมาแล้วก็ซกหลงตายอีกเดี๋ยวก็ได้เป็นเซมเปี้ยนทันทีอันนี้ก็เหมือนกันที่มันคิดเราไม่ต้องห้ามมันแต่ก็หลบหลบตัวมาอยู่วามรู้สึกให้มันคิดพอได้มันคิดเราก็หลบตัวมาอยู่วามรู้สึกความรู้สึกนี่แหละจะได้ทํางานความไม่รู้จนเพราะคู่ตัวสู้ตัวคิดเนี่ยมันไม่รู้มันมาทาให้เราไม่รู้ที่ตรงนี้พอเดียวเรารู้เราถอนออกจากความคิดมายุกับตัวนี้ความรู้นั้นมันจะมากขึ้นมากขึ้น ความต่อสู้ของเรามันจะน้อยลงไปทางนี้จะมากขึ้นมากขึ้นสมมุติเราคิดลอยเรื่องเราจะรู้เรื่องเดียวเราคิดลอยเรื่องเรารู้สองคิดลอยเรื่องรู้สามมันจะเป็นวิธีลบความความคิดที่เราไม่รู้มันจะน้อยลงน้อยลงความคิดที่เรารู้มันจะมากขึ้นมากขึ้นเมื่อถึงที่สุดแล้วมันจะแสดงตัวมันเองมันจะเข้าสภาพเรื่องที่ว่าถึงที่สุดแล้วยานยอมมี เนี่ยตำลาก็มีเรื่องนี้ไม่ใช่พูดอวดนะอันนี้ทุกคนต้องประสบจริงๆที่หลวงพ่อพูดเนี่ยแม้ทําบุญรักษาศีลทํากรรมฐานจะเลยด้วยศัสนากกตามถ้าไม่มารู้อันนี้นะแปลว่าห่างไกลจากหลักพุทธศาสนาห่างไกลจากวามจริงๆจริงๆแต่คนอื่นอาจจะใกล้หลวงพ่อไม่ได้พูดด้วยคนอื่นพอหลวงพ่อไปอย่างนั้นดังนั้นพระพุทธเจ้ากับพระวกลิกอยู่ด้วยกัน ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราไม่ต้องพูดว่าหนีพระกลิกไม่ต้องไม่ต้องพูดอันนั้นผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราจะจับสายจีวรเราอยู่กว่าไม่เห็นเราเพราะไม่เห็นธรรมคือเห็นเรานี่เองกําลังทํากําลังพูดกําลังคิดอันนี้แหละเห็นธรรมแท้เห็นแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันเพราะสัญญาตัวนั้นมันไปทําหน้าที่ของมัน เดี๋ยวนี้เราไม่ยอมให้สัญญาตัวนั้นไปทําหน้าที่ของมันเราก็ไปวิ่งหาทางอื่นทางไกลก็เลยไม่ได้ทําหน้าที่ของมันจึงไม่รู้จริงเนี่ยอันที่หลวงพ่อพูดดิใครต้องการธรรมะอย่างนี้แล้วาถามเอาเลยครูบาอาจารย์องค์ใดสอนเรื่องนี้เป็นก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์องค์นั้นถ้าครูบาอาจารย์องค์ใดสอนเรื่องนี้เป็นไปถามคนนั้นคนนั้นจะสอนได้ไขเขาไม่รู้เขาจะสอนเป็นทําไมเพราะมันไม่รู้อยู่แล้วเนี่ยเดี่วะที่อาจารมาพูดดยใครชอบเรื่องนี้ ถ้าอาตมาอยู่นี่อาตรมาสอนเรื่องนี้แต่ครูบาอาจารย์องค์อื่นถ้ามาที่นี่ก็จะฝึกขัดเรื่องนี้ก็จะให้คนรู้เรื่องนี้โยมมาที่นี่ก็เหมือนกันจะฝึกเรื่องนี้เพราะทุกคนจะประสบเรื่องนี้จึงว่าเราไม่ต้องการมีทุกข์ถ้าคนไม่มีทุกข์และอยู่ที่ไหนก็สบายแล้วอันนั้นเนี่ยคือพุทธศาสนาแท้ๆจึงว่าสอนคนกําลังมีทุกข์ให้ทุกข์ลดน้อยไปหรือถึงกับไม่มีทุกข์เมื่อถึงที่สุดแล้วจะมีทุกข์ทำไมไม่สงสัยแล้วเนี่ย แล้วเกิดก็ไม่สงสัยแล้วจะมาเกิดอีกไหมเราไม่มาแล้วก็ไม่สงสัยเราจะมาแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเพราะเรารู้วิธีที่จะมาท,ที่จะไม่มาเป็นอย่างการญาติโยมทุกทกคนฟังแล้วก็ต้องจดจํานําไปปฏิบัติวันนี้ก็อยากให้ญาติโยมได้เดินจมกรมสร้างจังหวะกันมาแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมะไม่ต้องมีการพูดการคุยกันอะไรกันมากอยากให้ทุกคนได้เจริญ ตัวปัญญาให้เกิดขึ้นให้สมบูรณ์มาจริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้ขอให้ทุกคนได้เจริญสติและประพฤติปฏิบัติธรรมตัวเองรู้ตัวเองในชีวิตนี้ และบางคนเคยบวชเรียนเขียนอ่านกันนักทำมตรีนักทำโทนักทำเอกเรียกว่าจบหลักสูตรบางคนก็เรียนขึ้นไปแปลภาษาเนี่ยมหาปริญญาสามสี่ถึงเก้าเรียกกระจบกันเลยแปลกันแต่ว่าเมื่อมองสภาพรวมเป็นอยู่ของชาวพุทธแล้วดูไม่รู้เรื่องแบบนี้ พวกที่เรียนทางโลกก็เหมือนกันเรียนปเศเนี่ยก่อนเรียนหมหนึ่งมอสองจนจบปริญาตีปริญาโทรปริญาเอกก็คล้ายๆเหมือนกันอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าเราเป็นสาวพุทธแท้เราเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นเครื่องวัดของขมเป็นสาวพุทธได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีที่พึ่งเรายังไม่รู้ คำว่าสาวพุทธนี่เราจะเอาการศึกษาเราเรียนมาจากตำลับตำลามาเป็นเครื่องวัดไม่ได้ไม่ได้จริงๆทำไมจึงไม่ได้เพราะมันยังไม่แน่นอนมันยังแปรผันสิงยังไม่ได้รักษาคนแต่คนยังไปรักษาสิงมันยังระงับความร้อนไม่ได้ความวัดของความเป็นมนุษย์กับของคนเป็นสาวพุทธนั้นท่านสอนเอาไว,ว้ว่า ไม่ใช่การศึกษาเล่าเรียนมาจากตำรับตำลาและไม่ใช่ว่าคนมีเงินมากๆไม่ใช่ว่าคนเข้าวัดฟังธรรมมากๆไม่ใช่อย่างนั้นหรืออีกอย่างนึ่งว่าไม่ใช่บทนานๆไม่ใช่เป็นอย่างนั้นคนที่มีเครื่องวัดได้คือสงบละงับการเล่าร้อนคือจิตใจมันร้อนจิตใจมันเล่าร้อน สับสนวุ่นวายเมื่อจิตใจมันเล่าร้อนสับสนวุ่นวายมันแสดงออกมาทางกายทางวาจาทางใจเมื่อมันแสดงออกมาทางกายทางวาจาทางใจแล้วคนอื่นมองเห็นแต่เมื่อมันเล่าร้อนอยู่ภายในจิตใจของตัวเองคนเดียวคนอื่นไม่รู้เมื่อมันระงับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่าสิ้ก็ยังไม่เีเพราะมันเป็นกิเลสแล้ว ควมสับสนวุ่นวายเล่าร้อนภายในใจิตใจเมื่อมันแสดงออกมาทางกายวาจาแล้วมันผิดกฎหมายมันผิดกฎหมายบ้านเมืองอันนี้บัดนนี้เป็นเครื่องวัดของชาวพุทธและเป็นเครื่องวัดของมนุษย์ต้องหยุดได้หยุดสิ่งที่สับสนวุ่นวายหยุดกายวาจาใจไม่สับสนวุ่นวายคือไม่เหยอดร้อนทั้งกายและวาจาและใจ คือคนใดไม่ลืมตัวนั่นแหละคนใดยังเป็นคนมกักลืมตนลืมตัวอยู่อันนั้นยังไม่เข้าในหลักพุทธศาสนาคือยังไม่เข้าหลักที่ว่าศิลเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างยากบัดนี้ปีหนึ่งมีกี่วันมีกี่เดือนไม่เคยคำนึงเลยเรื่องนี้เราไปติดกันสมมุติเหมือนกันกันกบเด็กๆที่เล่นโดยที่ไรประโยชน์ไปแต่ก็ดี ดีก็มันร้องไห้เด็กๆเนี่ยถ้ามันเล่นสนุกสนุกมันก็ดีถ้าเด็กร้องไห้มันก็เบื่อหูคนแก่ถ้ามันเล่นสนุกสนุกคนแก่ก็ลำคาญถ้าเราอยากไปเล่นอยู่อย่างนั้นก็เหมือนกันกับเด็กแต่มันก็ยังดีกว่าร้องไห้อย่างที่พูดแล้วดังนั้นการทําดีนั่นมันมีมากแต่มันดีเสมอเหมือนอย่างของเด็กเด็กอันหนึ่งหรือของคนไร้เดียงสา หรือของคนผู้ที่ไม่รู้วันนี้ก็ได้ดังนั้นคําว่าอาบายยมุกหมายถึงปากทางไปสู่ความพิดหน้าคือปากทางไปสู่ควมชั่วควมชั่วจะเกิดขึ้นได้เพราะลักษณะจิตใจคนมันคิดมันคิดแล้วมันต้องทําไปตามอารมณ์ของความคิดที่พูดแล้วตอนเช้านี่ว่าเมื่อมันคิดลักษณะไม่รู้ตัว บางทีมีหลักษณะโทสะเกิดขึ้นก็ร้อนลนเมื่อมันร้อนลนนั่นก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่งบบดน,นี้เมื่อมันคิดขึ้นมามันไม่เป็นหลักษณะที่ร้อนเป็นหลักษณะที่เย็นๆเขาเรียกโลภะเกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็หาวิธีเราจะพยายามหลอกลวงคนนั้นคนนี้หลักษณะโลภะเกิดขึ้นลักษณะโทสะ โลภะเกิดขึ้นเพราะเรื่องอะไรก็เ,เรื่องที่ลืมตัวนั่นเองคำว่าลืมตัวตัวนี้ทางพุทธศาสนาสอนอะไรเรียว่าโมหะคือความไม่รู้จริง